เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ยินดีต้อนรับสู่เมอร์ชแลนด์ สร้างเมืองใหญ่
Double 12
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ตาฉันแล้ว 3
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
สร้างแลนด์มาร์ค 9 สร้างแลนด์มาร์ค Double 2 3 สร้างแลนด์มาร์ค Double 10 สร้างแลนด์มาร์ค Double 12
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
11 ตาฉันแล้ว 11
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
ไม่นะ
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค เจ๋งอะ 10
ขยายสองขั้นสำเร็จ
8 เย้ 3
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
Double 10 สร้างแลนด์มาร์ค
ขยายสองขั้นสำเร็จ
5 ตาฉันแล้ว
ยอด
5สร้างแลนด์มาร์ค
ขึ้นรถไฟใต้ดิน สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยายสองขั้นสำเร็จ
Double 10สร้างแลนด์มาร์ค
ขยายสองขั้นสำเร็จ
สุดยอด ไม่นะ8สุดยอด5 5
ตาฉันแล้ว
ยอด 3 9
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อย่าเอาเมืองฉันไป สร้างแลนด์มาร์ค
ขยายสามขั้นสำเร็จ
สร้างแลนด์มาร์ค10 8ตาฉันแล้ว9 Double 2 10
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
สร้างแลนด์มาร์ค
ขยายสองขั้นสำเร็จ
ไม่นะ 6 5 5 7 7โหยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่3
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
Double 10 8 Double 8
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
3 Double 12
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ตาฉันแล้ว Double 12 ตาฉันแล้ว 6 Double 12เจ๋งอะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค 6 7 5ตาฉันแล้ว
เปิดพิธีมอบรางวัล
Double 10ตาฉันแล้ว 7
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้การ์ดป้องกัน
ไม่นะ
ยึดพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค Double 2 Double 2 9สร้างแลนด์มาร์ค Double 6 9
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
6
Double
12สร้างแลนด์มาร์ค 4ตาฉันแล้ว
9กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไม่นะ
ยึดพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค Double 6เจ๋งอะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะ
Double
4
Double
12เสี่ยงดวง 10เชิญพักผ่อนในห้องพัก
เปิดพิธีมอบรางวัล
สร้างแลนด์มาร์ค
Double
2สร้างแลนด์มาร์ค 10ตาฉันแล้ว 5
Double
8 7 3ไม่นะ
โชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ
10 7
Double
12 6สร้างแลนด์มาร์ค 4 7 สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 8 ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 2 เสี่ยงดวง 8 5 ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 7 8 ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 10 Double 6 7 5
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
โหย เกือบชนะแล้วเชียว